สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาเจอคลิปอาจารย์เอในวันนี้นะคะ วันนี้อาจารย์เอจะเปิดไพ่ในหัวข้อ 7 วันนี้มีเซอร์ไพรส์ฟังให้สนุกสนุกฟังให้ผ่อนคลายนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องเล่านะคะ ก่อนอื่นอาจารย์เอก็ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตท่าน เปิดไพ่เปิดดวงสำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปในวันนี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่ใช่พลังงานของเรา ก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป random อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับใครหรืออาจจะตรงเป็นบางส่วนนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์เอก็ขอบารมีนะคะ ท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เปิดไพ่เปิดดวงในหัวข้อ 7 วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะ ขอดูตัวตนของท่านก่อนนะคะ ว่าผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปในวันนี้ ใช่ตัวตนของท่านหรือเปล่านะคะ ขอสับไพ่ดูตัวตนผู้ที่มา รับฟังชมคลิปในวันนี้กันนะคะ ได้ไพ่ ราชาดาบ ราชาดาบนะคะ ราชาดาบท่านเป็นคนที่มีความชัดเจน มีความจริงใจ มีเหตุมีผล ใช้เหตุผลในการตัดสินใจไม่ใช้อารมณ์ เป็นคนคิดมากคิดเยอะ มีเหตุผลสุดๆ ใช้สมองมากกว่าหัวใจ เป็นคนที่คิดรอบคอบ มองข้อดีข้อเสียคิดวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนกับทุกๆสถานการณ์เลย ใช่ไหมคะ ใบที่สองคือไพ่9ถ้วย ท่านมีความสุขค่ะตอนนี้ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่และก็มีความสุข ได้รับการเติมเต็มในสิ่งที่ต้องการต่างๆด้วย มั่นใจเกินร้อย บางทีเหมือนเป็นคนหลงตัวเองไปเลยก็มีนะคะ โอ้โห 7 วันมีเซอร์ไพรส์แน่นอน The Tower ค่ะ The Tower คือการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว การเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง หรือการพังทลายเลยนะคะเนี่ย โอ้ ท่านเจอกับอะไรคะ 10 ดาบ 10 ดาบ ที่ผ่านมาคุณเคยเจ็บปวด ปัญหาคิดมาก ถูกหักหลังแทงข้างหลัง เจอปัญหามากมายแบบไม่ทันตั้งตัว ผจญภัยมาเยอะนะคะ ธุรกิจล้มละลาย นะคะ เยอะมาก บางคนโดนนินทาลับหลังก็มีนะคะ King of Cup 7 วันนี้มีเซอร์ไพรส์ 7 วันนี้มีเซอร์ไพรส์ King of Cup ต่อไปนี้หลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา มันทำให้คุณ นำใช้หัวใจในการนำทาง และ ใช้หัวใจครั้งนี้ก็จะนำพาความรู้สึกที่ดีๆที่เราต้องการ ถ้าถามถึงเรื่องการเงิน ก็จะดี ถ้าถามถึงเรื่องการงาน ก็ดี เพราะว่าคุณใช้หัวใจนำทางใช้ความรู้สึกดีๆ เกิดพลังงานบวก คิดดี สิ่งที่ได้ก็จะดีตามมาอย่างแน่นอน โอ้โห ได้ไพ่6ถ้วย ไพ่6ถ้วยหมายถึง คุณจะได้รับความรัก ความรู้สึกเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ ในอดีตครอบครัวบ้าน ความรู้สึก ในอดีตอาจจะย้อนกลับคืนมา อาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าๆ หรือมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือคนที่มีอายุมากกว่า ถ้าเป็นลักษณะของงานใครที่รองานก็จะได้รับโอกาสได้รับงานเก่าๆ ที่เก่าๆ ได้กลับมานะคะ หลังจากนี้ โอ้โห 10 วันมีเซอร์ไพรส์ ง่ายๆ สั้นๆ จบอย่างสวยหรู 10 เหรียญ 10 เหรียญก็คือ ความสุข ความสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง มั่นคงในทรัพย์สินมรดก ถ้าเป็นงานการลงทุนที่มั่นคงจะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะคะ เนี่ย ประสบการณ์ชีวิตของคุณนะคะ ประสบการณ์ชีวิตของคุณ ไพ่นะคะ คนแก่ที่อยู่ในไพ่นะคะ บ่งบอกเปรียบเสมือนผู้ที่มีประสบการณ์และก็ปัญญาความรู้ สุนัขสองตัวก็เปรียบเสมือนความ ปลอดภัยมั่นคง 10 เหรียญก็เกี่ยวกับการเงินวัตถุต่างๆในด้านทรัพย์สินที่ถูกเติมเต็ม เป็นข่าวดีมาก10 เหรียญเลยนะคะ 10 เหรียญเลย 7 วันนี้มีเซอร์ไพรส์สรุปในหัวข้อ ความสุขทางใจ นะคะ ความสุขทางใจ ความสุขทางด้านการเงิน ได้รับความช่วยเหลือนะคะ ความอุดมสมบูรณ์เติมเต็ม ทั้งการเงินและการงาน 7 วันนี้มีเซอร์ไพรส์คุณได้รับข่าวดีแน่นอนค่ะ หลังจากได้ชมคลิปนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์เอ๋ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ